อย่าว่า ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม
สู้เขา
คนเอียงมาเป็นตะสังกะดอรูปบ่หล่อแต่ว่าพี่ ป่าผัวสะบอแล้วมาอยู่กับอายผัวบ่เราใจป่าสะบอป่าสะบอ
ป๋าบอ
ยามยิ้มละหนวดติงงึกงึกเห็นแล้วคึกคึกไปหอตีหา ตั้งตะกี้เจ้าไปอยู่ไสมาคันแม่นพ่อพบหน้าและเสร็จหนูแท้ๆคำบอกคำจาพระวานหัววันป่าบ่มีแนวอยากน้องอยากได้ยัง บ่จายังคืนก็มีแต่แนวหน้าฟังน้องละอกละอังหัวใจแท้น้อง ขอบคุณคุณยายค่ะ พวกขาจะมาคือเป็นจังซี่หัวใจสตรีหัวใจพันรยา บัดผู้อื่นเขามาเอาใจแท้ละคิดไปคิดมาป่าผัวสะบอ ป่าสะบอป่าสะบอ ป่าบอ บ่ป่าดอก ย่ามศูนย์กับว่าไปจังสั้นล่ะ เครียดซื่อๆบ่ป่าดอกแต่ว่าหาตืม
หาเพิ่มได้ป่ะ
ขอบคุณคุณยาย ยามยิ้มละหนวดติงงึกงึกเห็นแล้วคึกคึกไปหอตีหา ตั้งแต่กี่เจ้าไปอยู่ใส่มาจังแม่นพ่อพบหน้าและเสร็จหนูแท้ๆคำบอกคำจาเมื่อวานหัววันป่าบ่มีแนวยากน้องอยากได้ยัง บ่จายังคืนก็มีแต่แนวหน้าฟังน้องละโอกละอังหัวใจแท้น้อง พวกข้าจะมาคือเป็นจังซี่หัวใจสตรีหัวใจพันรยา บัดผู้อื่นเขามาเอวดีแท้ละ คิดไปคิดมาป่าผัวสะบอ ป่าสะบอป่าสะบอ คนเอียงมาเป็นตะสังกะดอ รูปบ่หล่อแต่ว่าพี่ ป่าผัวสะบอแล้วมาอยู่กับอายผัวบ่เราใจลาสะบอป่าสะบอ ป่าผัวสะบอ ป่าสะบอป่าสะบอ
ป๋าบ่แม่ป๋าบ่
ขอบคุณค่ ไป ผู้เบาย่างตลาดลืมหูดสิบวะจ้า อายจ้า
เช็คเด้อผู้เอาเด้อ
ขอบคุณค่ะ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคสิบบ่หูดมาโชคคือคักแท้นอ สั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ โอ้ละนา
เบิ่งอีหยังมันเถอะ
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โนอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โนอายรุ่นใส่แบบสไตล์เราเปิดหน้าตั้งมาพอคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้เพราะคนรูปหล่อ
จ้า
ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ละนา
ถอดหมวกแล้ว
โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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  เสียงเสียง แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคสิบบ่หูดมาโชคคือคักแท้นออายสร้างบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสร้างบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ
เอาไว้เลย
โอ้ โอ้โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โนอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โนอายรุ่นใส่แบบสไตล์รูปเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้เพราะคนรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ละนา โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบหูสิบหูสิบหูสิ โอ้ ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
จักแมนอยากไป เอาไปดมมั้ง
ไปกันต่อ รถยนต์ทะเบียนกไก่ต่อเต่า58กาฬสินธุ์กไก่ต่อเต่า58กาฬสินธุ์ขยับรถด้วยนะครับผม
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอายและฟังไทยถึงสาวฝากมาก็เพื่อหางเงาคนจะมาและเขียนใจสาวลาวคิดหอดแต่เจ้าละผู้บ่าวฟังไทย งานไหวปะทาพนมอายพาเดินส้มเจ้าสาวลาวอิ่มใจ จากเมื่อนั้นละคิดฮอดบ่าวไว้ได้แต่ฝันคิดฮอดบ่าวไทยอยากได้ยันใจอายสิลืมสาวลาว
สองมือ
ลมบอยบอยยื่นใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวบังลำคอ คอดของไหลลงยาวยาวอย่างคือหัวใจผู้บ่าวอย่างคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกก็สาวลาวบ่าวไทยลำโค้งเดือนสิมาหัวใจกันใส่ได้ละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา ด้านหลังด้านหลัง โอ้ สุดยอดเลยวันนี้ ลมบอยบอยยินใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวบังลำคอ คอดของไหลลงยาวยาวอย่างคือหัวใจผู้บ่าวอย่างคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกก็สาลาบ่าวไทยลำของเดือนสิมาหัวใจกันใส่ได้ละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สองเฮา จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โยกไว้ใส่ไว้นะจ๊ะ
มือผู้ใดคือเย็นแท้นี่
<laughs> สะดุ้งเลยเหรอ
อ่อนอีและอีอ่อนอ่อนลงบนเสียงซอนและเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนและเสียงซอปาดใจจากแฟนผู้ใดเป็นสีส้มตามลงอยู่มาคือกันอยากเดและอยากมาเห็นหน้าฉันคอยเข้าตาอยากเห็นหนุ่มตา แววแต่ไอ้สีซอฝากลมเคยดูไหมแววแต่เสียงไอ้สีซอฝากลมอยากพออยากชมและคือสิเป็นมูลค่า จริงๆไม่ใช่อะไรนะหนูอยากจะเดินไปหาทุกๆคนเลยแต่ว่าบางทีมันจุดโฟกัสมันอยู่ไกลกันถ้าเกิดขยับมาได้ขยับเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะนอนไปอย่างนี้เลย
ครับ <laughs> จะนอนเลยเหรอ
เอาเลยแบบเต็มที่เฮ็ดยังกับเฮ็ดโลดค่ะมื้อนี่
<laughs> ตอดเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคนะคะจะได้ไม่ต้องรอ ทั้งหมดจัดแถว ด้านหลังด้วยนะคะด้านหลังด้วย วันนี้เราแข่งกีฬากันนะคะเดี๋ยวจะชวนทุกคนเล่นเกมกันสักนิดหนึ่ง
ครับ มีเกมด้วย
ถ้าใครแพ้ดื่มให้หมดแก้วเลย
นี่
ไม่เป็นไรถ้าใครเมาเดี๋ยวแอนอรดีดูแลเองค่ะ
ว้าว ฟังหนึ่งหัวซักแล้วบัดนี้ โอ้ย
<laughs> ไม่เดี๋ยวพาไปส่งบ้านเอง โอเค ทั้งหมดจัดแถว เอาเงินก่อน
เดี๋ยวเอา
แป๊บหนึ่งเด้อผู้เมาเด้อขอบคุณค่ะโอ้ยไกลมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ย ขอบอกน้ำมูเจ้าแล้ว รถทะเบียนบอใบไม้ทอทง4691กาฬสินธุ์บอไม้ทอทง4691กาฬสินธุ์ไปที่รถด่วนด้วยค่ะ
ครับผม
ฟอร์
ฟอร์จ้า
ดเรนเจอร์
มา
ทั้งหมดจัดแถวด้านหลังด้วยนะคะจัดแถวเลยตรงนี้หน้าเวทีก็จัดได้เช่นเดียวกันใครมาเป็นแก๊งเป็นกลุ่มนะคะ
ครับ
ซ้ายหัน
ไป
ซ้ายซ้าย ซ้ายมุเจ้าทั้งพุ่นโอเคเอ้ยเจ้าถูกต้องแล้ว อุ้ยพี่สาวน่ารักมากเลยเอาเราอยู่คนเดียวเหรอคะ โอ้คนเดียวอ๋อมาสองคน
คนเดียว สองคนโอเค
ครอบครัวใช่ไหมคะโอ้ยหันไปทางพุ่นเด้อซ้ายหัน
เยอะ
ยกแขนข้างซ้ายขึ้นมาตั้งฉากนะคะ
จ้า
พร้อมที่จะสีซอข้างขวากำคันซอให้มันแน่นๆใครไม่มีคันซอเอาขวดเบียร์เหมือนพี่คนนั้นก็ได้
โอ้โห
ป้าดคันซอเจ้าคือไงเถอะ
คันซอพี่น้องทั้งพี่เป็นนักซี่สันบอก
คันซอย่างตลาดเป็นยังไงจ้า
ว้า
แต่ว่ามันก็อยู่ใกล้กับสารคามอยู่เด้
เออ
โอ้อาจจะบ่ได้แตกต่างกันหลาย
<laughs>
จ้า มาคนคอยท่าเขาหลงมนเด้อพี่คนคอยท่าเขาหลงมนเด้อพี่ข้าดังไอ้เมื่อนี้ข้าซออายส่งมาเหมือนดังว่าโดดนาจะงักสั่งบ่เป็นคือลมลมโบกนำซอเจ้าสาวในบ้านเขาถือกันนอพี่สาวในบ้านเขาถือกันนอพี่สองปุ่นสองปีก็ซออายบ่ดังหรือใจตั้งใจเปลี่ยนให้หันยานมาเป็นอันกิมพวกนำซออายลงมัดใจละอ่อนอีอ่อนตาอ่อนซอนละอ่อนอีอ่อนอี สับสายไล่หาวแทบพี่ สับสายไล่หาวแทบพี่จังแม่นอายสีหวานดีแท่นอ ซอเอ้ยน้องหลงมนเสียเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้นอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอมาไว้อ่อนอละสีซอ ดอกนอ จัดแถว ขวาหัน น่ารักอ่ะ เสียงสะออนยามนอนยามนั่งเสียงสะออนยามนอนยามนั่งมาเป็นบางครั้งบัดยามอายบ่สีเป้าแม่พี่สีสองตามลองอ้าวฟ้าแม่พี่สีสองตามลองส่งหัวใจคนรอส่งซอเสียงสี ส่งซอ อ๋อ อ๋อ อ๋อโนเสียงซึ้ง ใส่สุดมือนี่มาคือหมอแค้นเถอะ คันมีแค้นนี่แมนเลยได้นี่
อย่าว่า
ยี่หลี
ไม่เกาเลยเหรอ
ลมพัดพัดนองละตามคลองผู้ลาดผู้รี ดังมามี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วยบอนปู่นาคดำโดนช่วยให้อายอวยหัวใจ คืนมา อีแม่ไปแลกเงินมาอีกแม่ไปแลกมาอีก อย่าให้แต่แอนอรดีได้แดนเซอร์ว่าเขาได้อยู่เนี่ย
เออ
โอ้
โตนผู้
วันนี้ใครทำบุญกับเราขอให้รวยนะคะ
<laughs> เรียนเชิญร่วมทำบุญได้นะครับ
เสียงกาววว ใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญ เมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกาพรำโทหาเหมือนวาจา สั่งห้าม มองดูฟ้าภูเขาในใหญ่น้องมานั่งให้หวนกอกันนึงตันครึ่งหนึ่งไม่ป่าพนาวันอายบ่หันหัวใจขึ้นโคงลงหินคอยก็น้อยก็ใหญ่ยังหาสองอายแนมใดก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลงคิดหอดเด้หอยกอดให้บรรจงโอแขนนวลอนงเดินดูดงพรงไพร กราบไหว้ องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอกใจเด้ของหักมาลงดาวย้อนผู้บ่าวเข็มมาราใจดำหน้าเหมือนหลวงพ่อเหรอไอ้บ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปีอายเอ้ยสร้างมามิซีลีสายลมบีบีน้องนี้ยังเฝ้ารอคอย พออยากปล่อยเอินนงเอินหาว่าจะบ่เด่นปานเป็นเพชรผูหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลอกหัวใจลายได้ทางนอกลมตีตองดังมาบ่อยๆว่าละว่าบ่อยๆใจม้อยละแมงแมงอีแหงห้องให้ตำตองด้วยใจ อยู่ไหนน้องรองเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนข้าบุกขอลาพาบุกแกปลาไหลขึ้นมาในทอนมากอดหอมแก้มอ่อนอนมากอดหอมแก้มอ่อนอนในคนอ่อนซอ อายเคยดอกดง สายลมตอนผู้ดังตามกระเทยตอนผู้ดังตามเอาผู้ขาปานอายแล้วนะเสียงกันสังน้ำลมยัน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  ยัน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 อยู่ที่นี่อันแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคนเก่าหักสองล้ออย่าให้เพมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อสีเมืองเด้อ ปาดกระโดดเด้าอยู่ทางคุณ